สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ มา วันนี้นะครับผม เราก็จะมารีวิวนะ เปาโล ดิบาล่านะครับผม มาของฟรีนะฮะ ของฟรีที่ทุกคนมีนะผม ของฟรีที่ที่ทุกคนมีนะฮะ ใครยังไม่ได้เปิดก็ไปเปิดเอาเด้อนะครับผม โอเค ดิบาล่านะผม ถือว่าได้ของดีมาเลยนะ คนเนี้ย ยิงคู่โดน่าจะเหมาะสุดนะครับผม น่าจะเข้าขาสุดนะ โอเค ทำเกมรุก เก้าสิบเอ็ด บอลโทรน เก้าสิบห้า เลี้ยงบอล เก้าสิบสี่ นะครับผม นะฮะ แล้วประกบตัว เก้าสิบสาม ส่งสั้น เก้าสิบ เปิดบอลเป็ดเจ็ด จบสกอร์ เก้าสิบสี่ ก็ถือว่าเยอะนะ นะฮะ ลูกตั้งเตะ เก้าสิบสอง ความโค้ง เก้าสิบสาม สปีด แปดสิบแปด สปีดต้น เก้าสิบ พลังการยิง เก้าสิบสอง balance เก้าสิบเจ็ด stamina แปดหก นะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะ โอเคเลยนะ โอเคนะระดับหนึ่งเลยนะ นะ เน้นครองบอลนะผม ยิงได้ปั่นโค้งได้นะผม นะฮะ skill ก็จะมี double touch นะผม มีหมุนตัวนะฮะ มีเดาะบอลข้ามหัวนะครับผม มี skill ปั่นโค้งจากนอกกรอบนะฮะ มีชิปบอลนะผม มีและลูกตอกส้นนะฮะ ยิงโดยไม่ต้องจับบอลนะครับผม นะฮะ แล้วก็มีไซก้อย ยิงจุดโทษ แล้วก็มี skill เรียกฟาวล์นะ โอเค ดิบาล่านะ ก็ถือว่าโหดนะในตำแหน่งหน้าต่ำนะ ถ้าจับยืนหน้าเป้าเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ เก้าสิบสาม ไม่น่าเกลียดนะ แต่ส่วนตัวผมจับยืนหน้าเป้าดีกว่า <laughs> ส่วนตัวจับยืนหน้าเป้าดีกว่า ถนัดกว่านะ โอเค นะฮะ มา มา Open Challenge นะ ไม่ได้ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ Open Challenge ก่อนดีกว่า Rookie ก็ยังไม่ได้เล่น <laughs> ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะ โอเค Open Challenge นะผมมา นะฮะ ลุยครับผม โอเคผมมา นะ
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
สำหรับ ดิบาล่าเกมแรกนะครับผม ส่วนตัวมันจับยืนหน้าเป้านะฮะ
Conditions absolutely beautiful,
เพื่อให้มันถนัดที่สุด
perfect for the beautiful game.
<laughs> นะผม จับยืนหน้าเป้าแล้วกันนะมา
Temperatures are kind as well. No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
ก็ได้อยู่แหละนะผมไม่ได้ ต่างกันมากนะ จบสกอร์ก็ได้คล่อง ตัวก็ได้ แต่ stamina ก็อย่าวิ่งเลยนะฮะ
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
<laughs> เก็บแรงไว้ดีกว่าให้ดู วิ่งดีกว่า มา
It surely must be.
ดูได้บอลแล้วลูกนี้ แทงให้ดิบาล่า
Dybala.
แล้วกลับคืน <laughs> แม่พลิกตัวช้านิดหน่อยนะ
It's a loose ball. Dybala unable to make it happen for all his good intentions.
เจอ ฟันได้แย่งไปได้ ครับผม มาที่เอ็มบัปเป้
Mbappe.
ฝากให้ดิบาล่ามา
Dybala.
แล้วก็มาดูลูกนี้
Cristiano Ronaldo.
แทงมาปั๊บ เป้ถึงด้วยลูกนี้
That's a good ball to find him.
สั้นๆดิบาล่า
Shot a goal!
ยิงเรียบร้อยเลยครับผม โอ้โห
They've scored!
มาว่ะ เอาจนได้นะลูกนี้
An exhibition
แม่ แม่เอาว่ะเอาว่ะเห็นไหมเห็นไหมนะของฟรีก็โหดเหมือนกันนะครับ
Deadlock broken.
ผม
It's one nil.
นะ
Listen, when
มาที่ดีบาร่าอีกครั้งผมฝากให้ป๊อปเป้ก่อนฮะ
Beckham plays it forward.
ฝั่งนี้โล่งว่ะดูโล่งๆเลยครับผมคริสเตียโน่โล่งๆเลยฮะ
Cristiano Ronaldo
ดีบาร่าอยู่ ไหน
gets away from his opponents.
ดีบาร่าอยู่นี่ไหมลูกนี้
Dybala has a goal!
ยิงโอ้โหมุมเดิมครับผม
It's there!
โอ้โหโอ้โหเท้าซ้ายคมว่ะ
Knife through butter!
นะ ยิงมุมเดิมฮะ ยิงเบาๆนะแต่คมนะฮะเอาสองลูกคนเดียว
They have done it again! The first touch was absolutely heavenly, and because of it,
นะสองลูกคน เดียว <laughs> บอก เลยว่าผมหน้าเป้าก็ไม่ได้แย่นะ
the finish was a mere formality.
เนี่ย มาที่เบคเฮียม
Beckham.
เฮียมมาดิบาร่า
It's Dybala.
ดิบาร่าไปแล้วก็เบคเฮียมมา
Cuadrado.
เบคเฮียมรอดิบาร่าวิ่งแล้วก็มาลูกนี้อยากปั่นอยากปั่นอยากปั่น <laughs> แต่เสีย เสียบอลนะแม่
Van Dijk drives it forward.
ก็จะปั่นโค้งซะหน่อย มาที่คริสเตียโน โอเคครับผมจบครึ่งแรกนะฮะ
Referee's had a look. Blown his whistle for half-time.
อยู่ที่สองศูนย์ว่ะ ยิงไปสอง
So your views on the first half?
แมตช์ได้ผมสำหรับดีบาร่านะผม
Well, they had their opponents reeling in that half, Peter.
นะ เท้าซ้ายมุมเดิม ด้วยนะผม
I'm afraid may influence a change somewhere, but
นะ ถือว่าโอเคนะ จับยืนหน้าเป้าก็โอเคนะฮะ มา
It has been a remarkable contest, decorated by goals,
มา ประเด็นนะผม ปัปเป้ฮะ ไปไปที่ โด
and two between them at half-time.
โดมาปัปเป้ลูกนี้แทงมาเลยลูกนี้ครับผมคริส เตียโนเปิดโ
Promptly into the second forty-five minutes.
ค้งๆดีบาร่าโอ้โห น่าเสียดายฮะ
No messing about, just bludgeoned away.
ทันหรือ เปล่าอิเนสตาโอ้โหจับบอลยาวมากแต่ก็ไม่มีใครเข้ามาเอาบอลนะ
Intervention with... Well, that had to be more accurate.
ดักสวยครับ ผม มาที่ดิบาร่า
And here's Dybala.
ดิบาร่าฝากแล้วก็ชิงโอ้โหได้ฟาวล์แน่ๆลูกนี้สวยงามครับ ผม
He's given away a free kick.
ได้ฟาวล์เราจับยิงฟรีคิกเลยครับผมนะดิบาร่าว่ะลูกตั้งเตะดีนะความโค้งก็ดีนะจบสกอร์ก็ได้นะ ผมว่าฟรีคิกดีอยู่นะถ้า
There aren't many who'd be prepared to wind up a shot from this far out.
มุม นี้โอเคเลยว่ะ เก้า สองว่ะ เก้าสองนะฮะลองดู มันต้องลองนะครับผมมุมนี้สวยสวยไหมโอ้โห น่าจะสวยนะดูจากทรงลูกแล้ว <laughs> เฉียดเสาไปนิดเดียว
He went for the curler.
โอ้โห นะน่าเสียดายเฉียดไปนิดนึงนะครับผม
Iniesta.
มาที่ดิบาร่าผม
And here's Dybala.
ฝากก่อน ปับ ไปรอแล้วก็แทงมาลูก
Mbappe.
นี้
It's come from... Hits one!
ปั่นเรียบร้อยมุมเดิมอีกแล้วนะผมนะจบที่เท้าซ้ายนะผม
And the lead is extended still further.
จบที่เท้าซ้ายนะไม่โหดจริง โอ้โหถือว่าหาช่องดีเหมือนกันนะ
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
นะดีบาร่านะ เห็นอย่างนี้นะ
Quick and decisive and ruthless with the finish.
ทุกคน โหดนะเว้ยแต่คนคนใช้น้อยนะดีบาร่า
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
นะ มาที่เบคแฮมครับผม
Iniesta.
เฮมยกมาเอ็มบัปเป้หลุดแล้วฮะลูกนี้ใจกว้างหรือ
Whizzes it high. Mbappe!
เปล่าใจกว้างไหม
He's left his man.
มายังยังใจเย็นพวก
Oh, great ball!
ลักหนึ่งทีแล้วก็ ยิง แม่ แม
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
่ ป้อนให้ มากเกินไปปะเนี่ย ให้มากเกินไปปะเนี่ย แม่
Appreciates good football all round
โค้งๆมาผมบานไดได้หมงเรียบร้อยครับผมลูกนี้
He scored!
โอ้โห เนี่ยผมเปิดมาแบบเล่นๆ
A wonderful delivery, and all it needed was a touch.
นะไม่ได้อะไรนะ เข้าว่ะ นะ
Well, look, it's it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong, then you'll struggle.
จาก ฝันใดนะครับผม โอ้ดีบล่าเหนื่อย เลยว่ะแดงแล้วนะ แดงแล้วแดงแล้ว นะขนาดไม่ค่อยได้วิ่งนะเนี่ยเอาจริง
But that was beautifully met, it really was.
ขนาดไม่ค่อยได้วิ่งนะ มาที่เอ็มบัปเป้ครับผม
Mbappe.
มาดิบัลล่า ลูกนี้ขอไปครับผมปัปเป้ยังไม่เหนื่อยฮะ
Now it's Dybala. Mbappe.
น่าจะคนเดียว ไหวน่าจะ
He's got away.
ไหวน่าจะ
Oh, it's opened up.
ไหวยิงเสาแรกเรียบร้อยครับผมโอ้โห
Real chance! It's in!
มุมนี้ทั้งสี่ลูกเลยว่ะ เนี่ยโอเค โอ้ผมว่าดิบาร่าดีมากเลยนะ
Comfort, yet more comfort,
ทำเป็นเล่นไปฮะ
easing away.
ทำเป็นเล่นไป โอเคผมจบเกมแรกฮะ
And time is up.
ห้าหนึ่งครับผมโอ้โห
Great day for it.
เด่นมากดิบาร่าครับผมจับยืนหน้าเป้ามันก็
All the artists have painted their pretty pictures.
เหมาะเหมือน กันนะ เอาเรื่องนะผมเท้าซ้าย ของเขานี่แม่ง
Only one team in it.
คมจริง นะ
Would you sum up what we've witnessed, Jim?
แล้วก็ แทงบอลได้ อะไรได้หมดเลยนะ
Well, they approached this with a very definite game plan, and I think to a large extent they remain true to that.
แปดจุดห้า ยิง สามนะผม ยิงไปสามเมตรเอ้า assist ไม่ได้เหรอ
And we can give the manager a,
assist ไม่ได้เหรอเนี่ยผู้ใส่ assist ให้เอ็มบัปเป้นะเนี่ยแต่ก็ยิงไปสามเมตรนะผมได้
a big pat on the back.
แปดจุดห้าครับผม
Thanks to Jim. Both wish you a very good evening.
ผ่าน มากเลยว่ะ ผมจับยืนหน้าเป้านะทุกคนเผื่อใครไม่รู้นะ ผมจับหน้าเป้านะเพราะว่าหน้าต่ำผมเล่นไม่เป็นจริงๆนะฮะก็เลยจับยืนหน้าเป้าก็ไม่น่าเกลียดนะดูเดี๋ยวยิงไปสามเมตรเกมนี้นะฮะฟอร์มเด่นเหลือเกินนะผมโอเคเราไปต่อเกมที่สองนะฮะไป โอเคผมมาต่อเกมที่
Well, we have the most perfect day for you.
สองนะผมสำหรับดิบา ร่านะฮะ เกมแรกแม่ งอย่างโหดเลยว่ะ
A warm hello in every sense of the word.
ยิงไปสามเมตรจริงๆนะ
The sun is out and football has a special place on this most idyllic of days.
โอ้ โห นะ มาเกมนี้ครับผม หน้าคู่เอ็มบัปเป้เหมือน เดิมฮะ มีโดเชื่อม เกมกับเมส
Fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
ซี่นะครับผม มา จะเป็นยังไงเกม
and it means so very, very much.
นี้ ตัดบอลได้ สวยลูกชอมา
The scene could not be more beautiful.
โกเรส กาโดไหมโดไหมมา
The pitch looks terrific.
โดครับผม ปัปเป้ไหม
The players are ready to get started,
ปัปเป้ครับผมไป แล้วก็
and we cannot wait for a contest to start.
ส่งอย่าง นี้ฮะ <laughs> นะก็ต้องยอมรับว่าปัปเป้ส่งบอลไม่ดีนะ ก็เป็นอย่างนี้ตั้งนาน แล้วแต่จบสกอร์
This must be amongst the favoured arenas of supporters all over the world.
คมฮะ มาดูก่อน ครับผม มาที่เมสซี่ฮะ
Messi.
เมสซี่ฝากอินเนสตามา
Iniesta.
โกเรสกา มาที่ปั๊บ
Messi plays it forward.
ไปฝากให้ดิบาร่าชิงโอ้โหหลุดลูกนี้
Mbappe.
ปั๊บไปยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โห สุดนะผมคู่
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
นี้เอาวะเอาวะแล้วผมมา มา
They have a habit of making their presence felt.
มา แล้วนะผมดิ บาร่าฮะ
And here we are, early stages.
ฉายแสงแล้วนะ ปั๊บไปวิ่งแล้ว ยกมา
He's struck one, and he looks hungry for more.
ติดนิด หน่อยครับผม เมสซี่ฮะ
Oh, that was such a smart exchange of passes, and it took so many defenders out of play en route to including
มาที่ดีบา ร่าฝากเมสซี่ก่อน ไทยมาก่อนฮะอาโน ปาดมาเลยอินเนสตาโอ้โหแรงไปหน่อยครับผม
wonderful goal.
ล้นไปเยอะฮะ
Well, that is certainly...
มาที่ดีบาร่าผม
It's Dybala.
แล้วมาปั๊บไปไปฝั่งนู้นก่อนฮะ
Mbappe gets it out to the wing.
คนวิ่งยกมาลูกนี้ดีบา
Dybala.
ร่าไม่ถึง
The defence can get it clear.
ยัง ได้อยู่ฮะโอ้ยล้นไปเยอะลูกนี้ ไม่น่าทานโอ้โห
That's a throw.
นะ เสียเลยนะครับผม ดิบาร่าโอ้ยอย่านะอย่าประมาทนะฮะ พร้อมชกตลอดเวลานะครับผม แต่พอแล้วอย่าให้วิ่งเยอะผม เหนื่อยฮะ
Hardly anything between the side looking for.
มาซีครับผม ฝากได้ไหมยังได้อยู่ฮะอินสตาเทงมาเลย ลูกนี้ดีบาร่า
He's got through. And Dybala!
ปั่นดีครับโอ้โหเซฟได้อีก ปั่นสวยนะ ไม่หลุดนะ
Good effort, and we are
แต่ผมก็กดเยอะไปเมื่อกี้
on half-time.
กดแบบแดงเลยอะนะผม แต่ก็ยังไม่หลุดนะยังอยู่ในกรอบอยู่
We are go for half-time. The breakthrough did indeed come in the first half.
แต่ยังติด เซฟฮะ เอาว่ะ เอาว่ะ
There has only been that one goal.
ดิบาร่า นะผมต้องลองต้อง ลองมันนะคนเนี้ย
Very, very handsome.
เนี่ย ต้องลองต้องลองนะครับผม
Well, that certainly pleased the fans, and the players are definitely happy with that scoreline.
มา คริสเตียโน่ ฮะ ไม่รีบกลับก่อน
The question is now, can they protect it?
เราไม่รีบเราไม่รีบ
Really a catchy game here.
มาครับผม
It's had its moments, and it's one nil at the break.
เอ็มปัป เป้ ถึง ปัปเป้เนี่ยส่ง บอลดีกว่านี้นะมันจะโหด
The game has already resumed here.
มากเลยนะจริง ปัปเป้ครับผมแทงมา เลยโอ้
one nil may be good enough, so they may err on the side of caution.
ยนะ จังหวะ ไม่ดีฮะ ดิบาลาผมฝากให้ปัปเป้ก่อนไปคนเดียวครับผมโอ้ข้างหน้าเพียบเลย
Progress is made on the ball.
ข้างหน้าเพียบเลยคน เพียบเลยฮะมา
Where to next?
หลุดแล้วผมดิบาลา ดิบาลาลูกนี้
And he's on his way!
ใจกว้างไหมใจอยากส่งนะ ใจอยากส่งมากเลย
Be expected to deliver anything better than that.
นะแต่แม่งคลิปนี้มันเป็นรีวิวดิ บาล่าไง
This is heroic keeping.
แม่ถ้าส่งก็จบแล้วเมื่อกี้ได้ยิงแล้วปัปเป้เนี่ย
He's through.
นะเอาหลุดว่ะเกมนี้ ยังได้อยู่
And he's there to cut it out.
น่าเสียดายผมเมื่อกี้ฮะ
Well, it's good stuff.
ถ้าผมส่งนะผมได้ยิง นะปัปเป้เมื่อกี้
This is better. Well, Jim, there's not too much subtlety or sophistication about this.
ไปครับผมคนเดียวฮะ ดิบาล่าต้องลอง ปั่นว่ะ
It really is a question of...
ออกมาอย่างนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหวิ่งมาอย่างนี้
And Dybala! It away!
เท้าซ้ายของดีบาร่าโอ้โหลูกนี้ป๊อปเป้แม่งสุด จริง
And with that goal comes comfort.
นะ มาว่ะ มาว่ะเท้าซ้ายของดีบาร่าครับผม
That really was a thing of beauty,
คมจริง นะ คมจริงคมจริงนะผม
curled in effortlessly. You know,
นาทีไปแทงมาเลยลูกนี้
retrieve, albeit perhaps momentary.
หลุดไปแล้วลูกนี้หลุดขอปั่นเหมือนเดิมเรียบร้อยโอ้โหมุมเดิมครับผม
It's Dybala. Has a hit! They are rampant!
ดิบาร่า เล่นมุมเดิมอีกแล้วนะครับผมเท้าซ้าย
And surely that settles it!
เอาว่ะ เฮ้ย มันเป็นตัวหลักได้เลยนะ ทุกคน
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
ของฟรี คนเนี้ย ของฟรีคนนี้เป็นตัวหลักได้เลยนะฮะ
Quick, decisive, and ruthless with the finish.
โอ้โหโหดอะไรขนาดนี้
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
มาที่ดีบาร่า ผมฝากป๊อปเป้ก่อนเหมือน
Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did there.
เดิม รอวิ่งมาอีก แล้วผมคนเดิมฮะทันนะ น่ะ
A couple of his teammates were
ทันโอ้โหวิ่งไม่ทันว่ะ
very annoyed.
แต่ความเร็วจัดเลยนะ เอาว่ะ เป็นนักเตะที่เล่น
Five minutes left on the clock.
มันเลยฮะคนนี้ มาที่ดีบาร่า ผม
Now it's Dybala.
ป๊อปเป้วิ่งแล้วไปวิ่งแล้วเอาหลุด
He's made sure that that won't get through.
มาอย่างนี้ ขอ ยิงเองแล้วกันโอ้โหป๊อปเป้แม่งความปั่นโค้งของมึงดีนะ
He's going for goal! And that is the last effort of the game.
มันต่างกันนะจริงๆนะทุกคนป๊อปเป้กับดิบาร่าเนี่ยเรื่องการปั่นโค้งเนี่ยมันต่างกันเยอะเลย
Demolition, destruction, annihilation. They simply ran away with it.
นะ
Your reflections then, Jim?
นะโอ้โหป๊อ ปเป้ต้องยิงแบบ แบบเต็มๆอ่ะนะฮะ
Yeah, they had a game plan which was about hammering away in central positions, and it paid off.
แต่ก็โอเคเกม นี้นะผม นะดิบาร่าแม่ง โคตรผ่านเลยว่ะ
For me, they were persistent and ruthless.
ของฟรีที่ โหดเหลือเกินนะฮะ เป็นของฟรีที่โหดเหลือเกินนะผม
Well, that's it from us.
แล้วทำไมมันจอดำเนี่ย
Thanks very much.
โอเคครับผมนะฮะหลุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้โห error อีกมันเป็นอะไรอ่ะทุกคนอยากรู้อ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะนะฮะ คือกูชนะนะเว้ย โอเคผมไม่เป็นไรฮะมาก็โอ้โหแต่เซ็งคือกูชนะนะเว้ย ไอ้เหี้ยโอ้โหโอเคครับผมแต่ก็วันนี้เรามารีวิวดีบาร่านะเรตติ้งช่างแม่ง <laughs> นะผมโอเคนะผมก็ เกมแรกก็สามลูกเกมนี้ก็กี่ลูกวะสองเหรอน่าจะสองหรือเปล่าวะถ้าจำไม่ผิดนะก็โอ้โหเป็นของฟรีที่โคตรจะเทพเลยจริงๆนะดีบาร่าเนี่ย นะจับใครเล่นหน้าต่ำไม่เป็นจับยืนหน้าเป้าจบเลยฮะโหดเหมือนกันนะครับผมโอเค ผ่านนะ เป็นตัวหลักได้เลยนะ เอาจริงนะผมดีบาร่านะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ส่วนใครจะปั๊ม จี พี หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.